สุขภาพหน่อยตอนนี้
ถามเรื่องสุขภาพค่ะเหมือนว่าไป
ผ่าตัดก้อนเนื้อมาใช่ไหมคะ ก็ผลลัพธ์ที่ออกมาก็ดีค่ะ ไม่ไม่ได้เป็นเนื้อร้ายอะไรค่ะ คือที่กินไปผ่าตัดเนี่ยเพราะว่ากินตรวจสุขภาพแล้วเจอ ก็เลยแบบหมอก็เลยบอกว่าโอเคงั้นก็ต้องเอาชิ้นเนื้อไปตรวจ ในขณะที่จะเอาชิ้นเนื้อไปตรวจเนี่ยก็งั้นก็ผ่าออกไปเลยดีกว่าทำทีเดียวจะได้ไม่ต้องเจ็บตัวหลายรอบ แล้วก็เจอทั้งสองข้างก็เลยทำเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งไม่ได้เป็นผ่าตัดใหญ่อะไรเป็นผ่าตัดเล็ก ของกินใช้เป็นวิธีแบบฉีดยาชาเอารู้สึกหมดเลย หมอทำอะไรเนี่ยค่ะ คุยกับหมอตลอดเวลา
แต่ว่ามันมันเล็กใช่ไหมกีนมันไม่ได้ใหญ่
อืม มันประมาณแผลมันประมาณเซนถึงสองเซนนะคะ ก็ก็ตัวแผลนะคะ
ตัวแล้วตัวก้อนล่ะ
ตัวเนื้องอกใหญ่ไหมตัวเนื้องอกอะ
ตัวไม่ไม่ใหญ่มากค่ะ ประมาณเซนหนึ่งใช่ประมาณเซนหนึ่ง
คือเราเราตรวจสุขภาพปกติแล้วก็แจ็คพอตเจอหรือว่ายังไงอะคะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
คือจริงๆแล้ว <laughs> อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะกินไปดูหมอมา
เออ เอาเหรอ
<laughs> แล้วหมอบอกว่า
หมอบอกว่าให้ไปตรวจอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> ใช่แล้วหมอว่าเนี่ยเหมือนแบบอนาคตจะแบบใช่เหมือนจะมีมีก้อนเนื้อหรือมีเนื้ออะไรตรงหน้าอกอะไรเงี้ยให้ไปตรวจดู
มีเกณฑ์ มีเกณฑ์
แล้วก็บอกอ๋อเหรออะไรเงี้ยก็
แล้วก็มีจริงๆอ่ะหมอไหนอ่ะนี่
แล้วก็มีจริงๆ <laughs>
เนอะตอนตอนที่รู้เราตอนที่รู้เราตกใจไหมว่ามัน
เออเออ
ก้อนอะไรเนี่ย
ตกใจตกใจค่ะ แต่ว่าเหมือนแบบ พอรู้ก็แบบว่าหูไม่ได้ตกใจว่าแบบเจอก้อนเนื้อตกใจเพราะหูหมอแม่นมากอะไรเงี้ย <laughs> อ๋อแม่นมากจริงเลยค่ะ ก็เลยแต่ว่าแต่ว่าก็คือเหมือนแบบเขาบอกเพื่อแบบป้องกันไว้ก่อนอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นเป็นความโชคดีที่แบบว่าพอเรารู้ก่อนเราก็จะได้ป้องกันก่อนที่มันจะเกิดในระยะที่มันรุนแรงกว่านี้อะไรเงี้ยค่ะอืม
เรียกว่าแบบเออ
คุณหมอคุณหมอเขาว่ายังไงกับเนื้อร้าย หรือว่ามันคือต้องตัดเพื่อป้องกันไว้ก่อนแพทย์แพทย์แพทย์
หมอดูหรือว่าแพทย์คะแพทย์ใช่ไหม
ทางการแพทย์
แพทย์ก็ได้เอาทั้งสองหมอก็ได้ค่ะ
<laughs> อ๋อแพทย์ หมอดูไม่รู้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าพอพอหมอพอหมอดูบอกปุ๊บก็คือไปเลยแล้วไปตรวจสุขภาพชุดใหญ่ก็คือเจอ
อ่า
ส่วนแพทย์เนี่ยกินก็ถามสามถามถามสาเหตุว่าเกิดจากอะไรบางทีมันเกิดจากแบบฮอร์โมนในร่างกายของผู้หญิงอะไรเงี้ยสองจุดที่ต้องระวังเลยคือเรื่องของหน้าอกเนาะผู้หญิงแล้วก็เรื่องมดลูกอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งกินอ่ะเจอตรงหน้าอกก่อน ตรงมดลูกเนี่ยก็มีเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้อันตราย อืม
มดลูกเป็น dermal หรือเป็น
ไม่เป็นถุงน้ำค่ะเป็นถุงน้ำใช่ค่ะที่มันแบบเป็นถุงน้ำที่แบบเหมือนมันไม่โตถ้ามันไม่โตก็ไม่น่ากลัวแต่ถ้ามันโตเนี่ยก็ก็อาจจะน่ากลัวนิดนึงซึ่งกินก็มีอยู่ตรงปะเอ่อตรงผนังมดลูกข้างซ้ายมีเต็มไปหมดเลย
อ๋อเหมือนซีสอย่างเงี้ย เอ
<laughs> มีเต็มไปหมดเลย
อแต่ว่า มันไม่ใหญ่ใช่ไหมกี
ใช่ ไม่ใหญ่ค่ะก็ตั้งแต่ที่ตรวจสุขภาพมาจนถึงตอนนี้สามปีก็ยังอยู่ที่เดิมใช่
อ่า
ใช่
ซึ่งคุณหมอก็บอกว่าไม่ต้องกังวลอะไร
ใช่ตรงปากมดลูกอ่ะไม่ต้องกังวลแต่ว่าตรงหน้าอกก็เหมือนแบบกินก็แบบอุ้ย
เจออีกแล้ว
ก็จากหมอดูด้วยอะเนาะก็เลยแบบรู้สึกว่าเอาออกเลยดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วมันใช้เวลาแค่แบบ
เออ เดียว
พักฟื้นแค่สองอาทิตย์อะค่ะแล้วก็ผ่าตัดแค่ชั่วโมงชั่วโมงสองชั่วโมงก็เลยแบบเออเอาออกเลยก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้เจ็บไม่ได้แบบว่าจะต้องนอนอยู่บ้านป่วยก็ไม่ไม่ใช่แบบนั้นอะไรเงี้ยค่ะก็ทำงานชีวิตได้ปกติ
แล้วหมอดูเขาทักไหมคะว่าเอ้ยถ้าเราไม่เอาออกล่ะเพราะว่าเรารีบไปตรวจ ก็อยากรู้
ก็คงต้อง <laughs> คงไม่เอาออกคงจะไม่ได้นะคะเพราะว่าเหมือน คือจะพูดว่าอะไรดีอะ
ว่ามีเกณฑ์เป็นเนื้อร้าย
<laughs> ไม่น่าเริ่มตรงนี้มาเลยเนาะคือมันเหมือนแบบคือเขาคือกินพูดคร่าวๆรวมๆอะไรเงี้ยจริงๆหมอดูเขาบอกกินมีระยะอยู่อะไรเงี้ยมีเหมือนแบบว่าเขามองไป <laughs> มันมีอนาคตของมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเขาก็เลยบอกว่ารีบป้องกันไว้ก่อน
ถ้าเราไม่เอา
แต่แต่เราคือรู้สึกปกติมาก
อะไรอย่างเงี้ย ใช่แต่ว่าเหมือนแบบเหมือน เหมือนตอนที่กินตรวจเจอครั้งแรกอ่ะเจอข้างซ้ายแล้วแต่หมอดูบอกข้างขวากินบอกอุ๊ยไม่แม่น เออไม่แม่นแต่หลังจากหนึ่งเดือนอ้าวเจอข้างขวาอ้าวแม่นนี่หว่าเอออะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราเอาออกเลยว่ะป้องกันไว้ก่อนเราไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นใช่ค่ะ
นอกจากเรื่องสุขภาพหมอทักอะไรอีกบ้างไหมคะ นอกจากเรื่องสุขภาพ
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องสุขภาพค่ะใช่ รายละเอียดมันเยอะอะรายละเอียดมันเยอะอันนี้ต้องคุยหลังไมค์แล้วแหละ <laughs> เยอะมาก
อย่างนี้เราแล้วเราต้อง
คนนี้เป็นเออ
follow เราต้องยัง
อะไรนะคะ
follow อีกไหมว่า
ต้องค่ะต้องต้องค่ะต้อง
ยังต้องตามใช่ไหมเพราะว่าในเมื่อมันมีโอกาส
ใช่ใช่หมอบอกว่าก็คือแบบอีกหกเดือนก็ต้องมาดูกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว่ามันจะโตขึ้นอีก
ใช่เพราะจริงๆแล้วตรวจอ่ะมันก็จะมีถุงน้ำอะไรแบบเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าเมื่อจะมีที่ที่เอาออกเนี่ยเพราะว่ามันมีอีกสองก้อนใหญ่ๆที่มันดูแบบแล้วเขาเขาเออเขาเหมือนแบบเอ็กซเรย์ไม่ใช่สิเขาเรียกว่าอะไรนะเขาทำอัลตราซาวด์แล้วเขารู้สึกว่าแบบเหมือนมันดูน่ากลัวอะไรก็เลยแบบว่างั้นเอาออกไปตรวจพอไปตรวจปุ๊บก็โอเคไม่ไม่ได้เป็นอะไรใช่ค่ะแต่ไม่ได้หมายความว่าอนาคตจะไม่เกิดขึ้น
ก็ก็หายก็มีความกังวลอยู่ไหม
อืมใช่ ณตอนนี้กินก็ไม่ได้กังวลอะไรนะคะแต่ว่าต้องคอยไปเช็คตัวเองจริงๆคือต้องบอกเลยว่าแบบทุกคนต้องคอยตรวจสุขภาพตัวเองเพราะมันแบบมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้กับทุกคนต่อให้แบบมันไม่ได้เกี่ยวกับกรรมพันธุ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราทำงานเราหลายๆอย่างสภาพแวดล้อมทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดอะค่ะอืม
เรียกเรียกว่าการเป็นสายมูของเรามันก็ช่วยชีวิตเราได้เหมือนกัน
<laughs> อันนี้คือคือความเชื่อส่วนบุคคลนะคะทุกคน อันนี้คือแบบว่าพูดติดคำๆแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตกรีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ซึ่งอันนี้คือเป็นหมอดูที่เราดูเป็นประจำอยู่แล้วไหมเป็นคนนี้ไหม
ก็ไม่ได้ประจำค่ะนะคะใครแนะนำว่าดีก็ไป <laughs> สมมติถ้าพี่มีใครแนะนำมาอ๋อคนนี้ดีนี่ก็จะอ๋อเหรอไป
อ๋อ ก็ไป อ่าแต่เรียกว่าคือแม่นเอินว่าแม่นด้วย
<laughs> ก็ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แม่นนะคะสำหรับเรื่องนี้แต่เรื่องอื่นก็คือมันยังไม่เกิดขึ้นใช่ใช่ค่ะอืม
อ่า เรียกว่าเราก็คือเชื่อบ้างในบางสิ่งที่เขาทักเนาะ
ใช่ใช่ก็คือเชื่อบนหลักเหตุและผลจริงๆอะไรเงี้ยค่ะพอแบบเหมือนพอเราก็ฟังไว้แล้วก็แบบอ๋อเราก็เก็บแล้วเราก็รู้ไว้อะไรเงี้ยจนเหมือนเราก็ต้องมีมี fact กันเนาะพอเราแบบไปตรวจสุขภาพจริงมันก็เจอข้อเท็จจริงจริงๆอะไรเงี้ยค่ะอืม
แล้วเราเรามีความกังวลไหมกับการที่เผื่อเราจะมีลูกในอนาคตเพราะเรามีมีเนื้อ
ไม่ไม่ไม่อันนี้ไม่น่าจะมีผลอะไรไม่ไม่มีผลอะไรเลยค่ะใช่เรื่องเรื่องปากมดลูกก็ไม่มีผลเพราะว่ากินอะก็ไปฝากไข่มาแล้วเมื่อเมื่อสองสามปีที่แล้วอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีผลกับการที่แบบว่าเราจะมีครอบครัวหรือมีน้องอะไรเงี้ยค่ะอืม
ค่ะเห็นบอกว่าหนุ่มธันวาก็แบบเฝ้าไม่ห่างเลยใช่ไหมคะ
เขาเฝ้าหนูกินด้วยเหรอ
ไปดูแลไ
ไปดูแล
<laughs>
ง
ไง
อ๋อก็นางก็มาค่ะนางมา
เฝ้าเยี่ยมไข้
ใช่ใช่
เครียดไปกับเราไหมพอเห็นเราแบบเครียดไปกับเราไหมพอเห็น
เครียดไหมอะเหรอคะ ก็ไม่นะคะแต่ว่าเหมือนเขาก็แบบว่าคอย take care ดูแลเราอะไรอย่างเงี้ยอืม
เขาเขาไปดูดวงด้วยหรือเปล่าเขาไปดู
จากแต่ก่อนก็คือไม่เชื่อ
นั่งอยู่ด้วยกัน
จากแต่ก่อนก็คือไม่เชื่อตอนนี้ก็คือแบบว่าเธออันนี้ก็ดีอันนี้ก็ไปอะไรอย่างเงี้ยก็พากันแนะนำใช่แต่ว่าเราสองคนไม่ได้
อันนี้คือ
feel งมงายนะคือเราก็เป็นเหมือนแบบมันเป็นการเสริมดวงเรื่องของงานเรื่องของอะไรที่แบบทำให้เรารู้สึกเราสบายใจมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ แสดงว่าแต่เมื่อก่อนไม่เชื่อคือหลายๆอย่างพอ ทักแล้วตรงแล้วเริ่มคอยตามละใช่ไหมมีบ้าง
ก็ก็ก็ด้วยค่ะ คือพอเรามีอะไรดีๆอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันตรงกับชีวิตเราเราก็อยากจะแบบบอกเขาแนะนำเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมใช่
หมอดูบอกไหมคะว่าแต่งเมื่อไหร่
ค่ะ
หมอดูหมอดูคนเนี้ยเขาเขาเริ่มไหมคะทักมา
เขาบอกว่าไม่ใช่คนนี้ล้อเล่นล้อเล่น <laughs> หยอกหยอกหยอกนะหยอกหยอก
เออ
ไม่ได้ไม่คือกินอ่ะไม่ค่อยไม่ค่อยถามเรื่องความรักอะไรเงี้ยจะชอบถามเรื่องแบบเรื่องงานเรื่องเงินเนี่ยต้องถามแน่นอนอะไรเงี้ยเออเรื่องครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะก็ก็จะน้อยถามเรื่องเรื่องความรัก แต่ว่าหมอก็จะก็มีพูดบ้างว่าแบบกับคนนี้ก็ดีอะไรอย่างเงี้ยอืม
ลงตัวแล้วอะไรอย่างนี้
ก็ก็จะบอกว่าแค่ดีก็ก็ดีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ดีก็ดีนะก็ดีแหละ
หมอดูบอกว่าอนาคตก็คนนี้แหละเนาะ
มั้งค่ะ <laughs> มั้งแหละมั้งใช่มั้งแหละมั้ง
ที่ที่ที่ถามเพราะเราแบบกังวลหรือเปล่าว่ามันจะตรงหรือมันจะจริงเป็นความจริงที่แบบยังไง
คือกินอ่ะเอาจริงๆก็ไปดูมาหลากหลายที่เนาะก็จะมีทั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้างใช่บ้างไม่ใช่บ้างคลาดเคลื่อนบ้างอะไรค่ะก็เลยรู้สึกว่าการไปดูไม่ได้ทำให้กินแบบเครียดหรือกังวลอะไรเงี้ยทุกอย่างก็คือขึ้นอยู่กับตัวเรา เราเป็นต้นเหตุของทุกสิ่งทุกอย่างก็เลยแบบไม่ได้กังวลกับเรื่องนี้เท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะอืมใช่
ตอนนี้เรียกว่าคือยัง happy อยู่เนาะ happy
happy happy ค่ะ happy โอเคค่ะ